Story Trader เทรดวันละ1ครั้ง 30 วันวันที่ 18 ครับ อยู่กับโบรกเกอร์เดิมครับ 8xtrade นะ เทรดเหมือนเดิมครับ ครั้งละ 500 บาท ตอนนี้กำไรอยู่ที่ 7,943.51 บาท กับวันที่ 18 มิถุนาครับ วันนี้ผมจะใช้สัญญาณ Sigzy Predator 1 นาทีในการเทรดนะครับ กับจะใช้เจ้าตัวเครื่องมือ Indicator ตรงนี้ในการกรองสัญญาณครับ มาดูกันวันนี้จะรอดหรือร่วงครับ เทรดแค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะ ตอนนี้สัญญาณยังไม่มีมาครับ เดี๋ยวเรารอสัญญาณมาก่อนแล้วเรามาเข้าออเดอร์กัน ใครที่อยากรู้วิธีการใช้งานสัญญาณตัวนี้ สามารถไปย้อนดูในแอปแดงได้เลยนะครับ ผมขึ้นรูปไปให้ตามดูได้ที่คลิปนี้เลย โอเคทุกคนสัญญาณมาแล้ว EUR USD ครับ ฝั่ง sell นี่ฮะลูกศรแดงมาให้เรากด follow sell ลงมานะครับโอเคอีก 10 วินะทุกคน เราจะกด sell ลงมาที่ 500 บาทไม้แรกของเราครับปึ๊บ โอเค ได้ราคาเปิดอยู่ได้ราคาเปิดอยู่นะฮะสวยๆนะครับ มาดูกันว่าจะ win ไหมนะครับอุ้ยลงมาแล้วสวยงาม จะจบในไม้แรกเลยไหมครับ มารอดูกันทุกคนอีก 30 วินาทีครับ อีก 5 วินาทีครับทุกคน 5 4 3 อุ้ย2อุ้ยอย่าขึ้น1 win โอ้โหได้ลุ้นอีกแล้วมันลุ้นขึ้นไปครับโอ้โหหมายแรกอีกแล้วครับผม วันที่ 18 ตอนนี้กำไรมา 8,374.40 บาทครับ กับไม้ล่าสุดที่บวกไป 430 บาทครับ ถ้าใครสนใจสัญญาณ Sigzy Predator ตัวนี้ สามารถคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์และขอสัญญาณกับแอดมินได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปเจออีกทีวันที่ 19 ครับ ใกล้จะครบ 30 วันแล้ว